初見ですไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โมคือเนี่ยถ้าสมมติวินเข้าฟิตเนสตอนนี้ใช่ไหมวินก็ได้แล้วคืออยากเล่นตั้งแต่วันนี้แหละเล่นที่บ้านมันก็เบื่อแล้วอยากไปเล่นที่ฟิตเนสเนาะไม่เป็นไรหรอกสามร้อยห้าสิบจะอยู่ให้ได้นะครับห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบที่จริงมันก็พอนะเจ็ดวันวันละห้าสิบบาทซื้อกินนิดๆหน่อยๆก็พอเอ้ยยังไม่ได้ทาลิปเลยถึงว่าทำไมปากดูซีดๆคือพี่ชาย何が好きสวัสดีครับสวัสดีครับไปเล่นฟิตเนสเล่นฟิตเนสเลยนะครับ What's your short series you acting was Oh thank you thank you for watching my movie ไหนดีนะเอ้ยเล่นดีไหมวะเล่นฟิตเนสตอนนี้เลยเนาะไม่เป็นไรวันละห้าสิบบาทห้าสิบบาทกินยังไงให้ครบสองมื้อ <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรมีกินได้อยู่แหละวันละมื้อเนาะลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอ違うよバリバリひゃくパーセントのタイ人だよคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าพูดญี่ปุ่นได้ルビー上海何が好きチョコミントよりもあなたทุกคนเดี๋ยวบ่ายสามไปซื้ออะไรกินละตอนแรกว่าจะไปเทอร์มินอลไม่ไปละเดี๋ยวกลัวไปเทอร์มินอลเลยซื้อนู่นซื้อนี่ว่ะチョコミントよりもあなたอืมอืมอืมไม่ให้ไปเอาทำไมอ่ะเราจะไปเล่นฟิตเนสแล้วก็ไปซื้ออะไรกินチョコミントよりもあなたอยู่นี่แหละไม่ได้ดิคือทุกคนที่ผ่านมาวินอยู่แต่บ้านบ้างอยู่นู่นอยู่นี่บ้างคืออยากออกไปข้างนอกบ้างอ่ะ ได้ค่ะคาสกิ <laughs> เย่ ルビーじゃはい何が好きチョコミントよりもあなたเนี่ยจะไปเล่นละ ไม่เป็นไรกินวันละห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบใช่ไหมห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยสอง สองร้อยห้าสิบสามร้อยสองร้อยห้าสิบนี่พอ วิ่งนี่ไปดูไอดอลไหมไปงับ แต่ว่าอาจจะไปสายๆหน่อยมีธุระนิดนึง บีจัง เอ้ย เดี๋ยวบ่ายสามไปซื้อได้กินละ ทุกคนกินอะไรดี กินกินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรกินอะไรดี กินกินอะไรกินอะไรดี กินอะไรกินอะไรดีดี ข้าวรู้ข้าวแต่ว่ากินอะไรดี อุ้ย ท้องร้องอ่ะ เอ้ย รูบี้จังให้ รูบี้จัง จู ตูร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 ู ไปเล่นฟิตเนสแล้วกันไปละ มาไลฟ์แป๊บเดียว ซื้อกินข้าวกินนี่กินนี่แล้วกัน โอเคทุกคนไปกินข้าวก่อนละแล้วก็ไปฟิตเนสละทุกคนไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย